ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นครั้งแรกที่บางนาหมดติดคุกครั้งแรกที่บางนาผมทำงานครั้งแรกบรรจุครั้งแรกก็เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่การไฟฟ้าบางนาเข้าเรือนจำครั้งแรกหรือขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิตคือศาลพระโขนงที่อยู่บางนาผมเป็นสสครั้งแรกก็ต้องเป็นสสที่พระโขนงบางนาผมมีคดีเยอะมากเลยนะแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะรอดได้ง่ายๆ112ก็มี116ก็มีอังยี่ซ่องโจรก็มีฝ่ายอำนาจนิยมที่ส่วนใหญ่อยู่ในอนุรักษ์นิยมนี้เขาทำให้เกิดพรรคก้าวไกลนะ เขาเสียไปโดยที่ต้นทุนของเขานั้นคือความเชื่อมั่นและความศรัทธาในขณะเดียวกันเราไม่มีต้นทุนอะไรต้องไปเสียเราแพ้เลือกตั้งเราก็ไม่มีอะไรจะเสียเราถูกยุบพรรคเราก็มีอะไรจะเสียนอกจากตั้งพรรคใหม่แต่การแพ้ชนะจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม22 พฤษภาคม 2517 เราก็ทราบอย่างที่ทราบกันดีก็เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นเรากำลังจะจบพอดีนะครับมันก็อยู่ในช่วงรัฐประหารพอดีเราก็ต่อสู้ไปด้วยเป็นนักศึกษาไปด้วยสอบไปด้วยเรียนไปด้วยนะฮะก็สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็เริ่มมารวมกลุ่มกันของนักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นแล้วไม่ยอมรับนะครับก็เลยเกิดกลุ่มศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาประเทศไทยขึ้นมาครั้งใหม่ล่าสุดนั้นในวันที่ 28 พฤษภาคม 2557 นะครับ เราแถลงการแล้วก็เราเริ่มชุมนุมกันวันที่ 28 นั้นเลย 29 ต่อเนื่องมานะครับพฤษภานะครับ หลังจากนั้นเราก็กำหนดกิจกรรมเป็นทางการครั้งแรกของเราคือวันที่ 22 นะครับมิถุนายนครบ 1 เดือนของการรัฐประหารนะครับในปี 57 วันนั้นจึงเป็นวันแรกที่เราโดนจับกุม นะครับผมโดนจับที่สยามพารากอน พร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายท่านโดยเฉพาะคุณนุกเกตนะที่เป็นสสปทุมธานีทุกวันนี้คุณรังสิมันต์โรมที่เป็นสสบัญชีรายชื่อทุกวันนี้โดนจับไปทั้งหมด9คนนะครับโดนจับเข้าค่ายทหารไปที่ วิภาวดีรังสิตตรงสโมสร นั่นจะเป็นครั้งแรกของผมที่โดนจับกุมแล้วก็โดนจับที่ค่ายทหารเข้าค่ายทหารครั้งแรก พอแกนนำนักศึกษาจบปุ๊บมาทำงานผมก็กลายเป็นคนทำงานที่มาต่อต้านรัฐประหารชัดเจนไม่ได้ปิดบังอะไรเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ออกมาต่อต้านรัฐประหารทำกิจกรรมต่อต้านรัฐประหารมาตลอดใครชวนไปกิจกรรมไหนเราไปหมดทหารเอาฮัมวี่มาจอด ที่สำนักงาน เขาก็ต้องลงไปเจรจา
อ๋อช่วงนั้นก็เป็นแกนนำนักศึกษา
ด้วย
ร้อนๆเลย
จนเพื่อนร่วมงานก็กลัวกลัวชนิดว่าไม่อยากมาคุยกับเรา ไม่กล้าคุยกับเราหัวหน้าก็เป็นห่วงก็บอกแค่ว่าเขาช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับเขาก็ทำได้หน้าที่แค่เตือนเราเพราะนายบอกว่าให้มาเตือนเราก็เขาก็มาเตือนตามหน้าที่แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ทุกอย่างผมรับผิดชอบผมเองแต่ผมต้องออกเพียงเพราะออกผมเรียกร้องประชาธิปไตยอ่ะ พี่ก็ลองพิจารณาดูว่ามันใช่หรือไม่ก็บอกแค่นั้นเขาก็ไม่ยุ่งงานผมก็ทำได้ปกติไม่ขาดตกบกพร่องในขณะเดียวกันผมก็เอาเวลาไปเคลื่อนไหวได้โดยที่ไม่เคยเอาเวลางานไปทำ มันก็เลยเกิดการปรับตัวกันระหว่างหน่วยงานกับผม นะครับผู้บริหารก็พอใจในผลงานที่ผมทำงานได้และไม่ได้กระทบต่องานนะครับผมก็พอใจที่หน่วยงานไม่ได้มาแทรกแซงอะไรผมนะครับ ก่อนจะลาออกปี 59 ครับมีการ รณรงค์ให้มีการออกเสียงประชามติรับรัฐธรรมนูญนะครับ ผมคิดว่า เราไม่มีทางที่จะชนะได้ในกติกานี้ ฉะนั้นเราควรจะปฏิเสธชัดๆเลยว่าเราไม่ได้ร่วมกระบวนการนี้ฉะนั้นเวลาเราจะไปขอแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในอนาคตเราพูดได้หนักแน่นเต็มปาก ผมปฏิบัติการฉีกบัตรออกเสียงประชามติผมฉีกเลยว่าผมนี่คือปฏิญาณชัดเจนว่าผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการนี้ตั้งแต่แรก ตอนแรกนัดกันอยู่ 3-4 คนพอผมฉีกผมโดนจับเท่านั้นแหละหายไปเลย 2-3 คน นะครับก็ผมก็ฉีกบัตรแล้วผมก็ตะโกนคำเขาเรียกว่าคำที่อยู่กับครูคองจันดาวงศ์ก่อนโดนรัฐประหารผมบอกว่าเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญจะจำได้ตอนนั้นนะครับผมฉีกบัตรเลย ก็โดนตัดสินจนศาลฎีกานะครับผมก็เข้าคุกครั้งแรกผมถอนตัวเองออกจากการเมืองในการสนามตรงนั้นทุ่มเทให้กับการทำงานเต็มที่เมื่อก่อนผมไม่อยู่ OT ผมไม่อยู่เวรผมก็อยู่ OT ผมก็อยู่เวรเต็มตัวเลยเงินเดือนผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมใช้แต่เงิน OT เงินเวรอย่างเดียวเงินเก็บผมเหลือผมก็เอาไปลงทุนเปิดร้านค้าร้านของผมเป็นร้านที่นำเข้าวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟฟ้าที่จากจีนเพราะเรามีความรู้อยู่แล้วขายดีมาก
ในกรุงเทพกับ
ในกรุงเทพกับ ย่านอุตสาหกรรม จนตั้งตัวได้ประมาณปีหนึ่งผมเก็บเงินได้เกือบ3 ล้านบาทแล้วเงินเดือนไม่ได้ใช้ 60 ผมเริ่มคิดเองได้แล้วว่าเอ้ยผมรู้สึกเห็นแก่ตัวเกินไปมา แล้วก็เริ่มแล้วเพราะว่าเห็นเพื่อนยังสู้อยู่ไงตัวเอง เอาอย่างนี้ไหนๆก็ไม่อยากเสียคำพูด ก็ ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งก็มาทำสมาคมเพื่อเพื่อนนะครับบริจาคเงินให้กับ ครอบครัวของผู้ต้องขังทางการเมือง
คดีทางการเมือง
ใช่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าไปยุ่งนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของรัฐประหาร ผมก็เอาสมาคมมาขับเคลื่อนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ลี้ภัยก็มีเราก็ช่วยเหลือนะครับอันนี้พูดตรงๆเพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วและผมก็เปิดเผยอยู่แล้ว เงิน3 ล้านผมหมดภายในปีเดียว หลังจากนั้นมา คุณโรมก็มาคุยกับผมชวนให้มาทำพรรคการเมือง ตอนนั้นผมก็ยังไม่รับปากว่าจะทำจนกระทั่งคุณโรมก็เลยบอกว่างั้นก็เราไม่ไปก็ได้เราออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยกันเพื่อมาเรียกร้องการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดจึงเมื่อเกิดกลุ่มคนอยากเลือกตั้งขึ้นมาเกิดการต่อสู้ในวันที่ 22 พฤษภาที่มีการสลายการชุมนุมผมจำไม่ได้ว่าเป็นปี 60 หลังจากนั้นมาก็ มีการประกาศการเลือกตั้ง ผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้มาลงเลือกตั้งนะผมก็กลับไปทำงานผม พยายามจะกอบกู้ธุรกิจให้ได้นะครับ ปรากฏว่า ก็ขออนุญาตเอ่ยนามอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นคนที่เข้ามาคุยกับผมคนแรกเรื่องการชวนมาทำพรรคการเมือง หนึ่งเหตุผลนั้นอาจารย์ปิยบุตรบอกว่า คุณต้องการเปลี่ยนและคุณต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมคุณต้องการไม่เห็นด้วยกับกลไกนี้ใช่ไหม ฉะนั้นวิธีการเดียวคือคุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องบนท้องถนนแล้วมันมีการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ โดยเฉพาะมันยังต้องมีขาหนึ่งคือขาพรรคการเมืองเข้าไปผลักดันในระบบ ฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสตรงนี้คุณจะเอาไหม ผมก็ปฏิเสธในวันแรกหลังจากนั้นมา ก็มีโอกาสได้คุยกับคุณธนาธร นะครับ คุณธนาธรก็พูดลักษณะคล้ายกัน บอกเรามาช่วยกัน ถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร เพราะคุณไปคาดหวังกับนักการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันณตอนนั้นนะ คุณไว้ใจใคร หรือคุณเชื่อใจใครที่เขาจะมาทำนโยบายที่คุณคาดหวัง ถ้าเราหานักการเมืองที่จะมาทำแบบที่เราคิดไม่ได้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าเขานะเพราะวันนี้คุณมีโอกาสแล้วแต่คุณไม่ทำ พรรคอนาคตใหม่ก็แต่งตั้งผมเป็นผู้ประสานงานภาคอีสาน คอยดูแลภาคอีสานให้พรรคนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ได้11 จังหวัดที่ ใช่ครับ11 จังหวัดที่เป็นจังหวัดหลักๆของพรรคนะครับจังหวัดใหญ่ๆของพรรคนะครับก็จะเป็นคนดูแล ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดการยุบพรรคอนาคตใหม่ก่อนนะครับ ขอลาออกจากพรรคจากเจ้าหน้าที่พรรคเลยเพื่อมาร่วมสู้บนถนน นั่นจึงเกิดกลุ่ม V Volunteer ขึ้น รวบรวมกลุ่มเพื่อนๆที่เคยทำกิจกรรมด้วยกันมาก่อนมาเป็นอาสาสมัครก่อนตอนนั้นทำทุกอย่างตั้งเวทีเก็บขยะดูจราจรเริ่มจากตรงนั้นเลยครับผมจำได้เลย16 สิงหาคม 2563 แล้ววันหนึ่งเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเข้าที่เข้าทางแล้วผมจะกลับมาช่วยพรรคอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นคำมั่นสัญญาเขาจึงให้ผมออกไป แต่ก็กลับมาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาลงสสนะครับก็จะมาทำงานเบื้องหลังกับพรรคนั่นแหละเป็นผู้ประสานงานเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ บุคคลที่มีอิทธิพลทางความคิดของผมก็ท่านอาจารย์ปิยบุตรก็มาคุยกับผมอีกรอบหนึ่งว่า โตโต้คุณน่าจะวางบทบาทตัวเองใหม่นะ คุณจะมาเป็นแกนนำกับน้องๆอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าโอกาสของคุณยังมีมากกว่านั้นเยอะแล้วมันจะช่วยน้องๆได้ในภาพรวม หรือประชาชนในภาพรวม ถ้าคุณยังเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนคุณติดคุกแน่นอนเขาไม่ปล่อยคุณออกมาอีกแล้วแน่ การมีคุณโอกาสได้ออกมาครั้งนี้คุณต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด คือไปผลักดันวาระที่พวกเขาเรียกร้องบนท้องถนนนั้นให้ไปสู่ในสภา จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไรอย่างน้อยเขามีตัวแทนคือคุณเข้าไปในสภาแต่ผมบอกอาจารย์ผมมีคดีเยอะมากเลยนะ แล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะรอดง่ายๆ112ก็มี116ก็มีอั้งยี่ซ่องโจรก็มีคดีใหญ่ๆทั้งนั้นติดคุกได้เลย อาจารย์เลยบอกว่าไม่เป็นไรนั่นเป็นเรื่องของอนาคตณวันนี้โดยคุณสมบัติของคุณตามกฎหมายคุณลงสมัครได้ ผมก็มาคิดผมก็โอเค อาจารย์ให้ผมทำอะไร ก็บอกว่าคุณมาลงสส ผมก็เลยว่า ผมจะลงสสได้อย่างไรก็ในเมื่อผมไม่ได้กลับไปลงพื้นที่ผมเลยนับตั้งแต่วันที่ผมลงออกมาจากกาฬสินธุ์ ผมละอายใจเหลือเกินที่จะกลับไปกาฬสินธุ์เพื่อไปยกมือไหว้ขอคะแนนเขา อาจารย์ก็เลยบอกว่า งั้นมาลงเขตไหม ผมก็ไปดูผมบอกผมลงได้ผมมี คุณสมบัติข้อหนึ่งที่มันเข้าเงื่อนไขที่ว่าเรียนหนังสือหรือพักอาศัยอยู่กรุงเทพหรือทำงานเกิน5 ปีผมเรียนเกิน5 ปีอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นผมว่าผมได้บอกแล้วคุณอยู่ในเขตไหนแล้วคุณรู้พื้นที่ดีที่สุด ถ้าถามผมผมบอกบางนา คุกที่จับผมครั้งแรกก็สน.บางนา นั่นคือที่ไปที่มาว่าทำไมผมมาลงเขตนี้ คุกที่จับผมครั้งแรกก็สน.บางนาผมทำงานครั้งแรกบรรจุครั้งแรกก็เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่การไฟฟ้าบางนาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นครั้งแรกที่บางนาหมด ติดคุกครั้งแรกที่บางนา ทำงานครั้งแรกที่บางนา เป็นนักศึกษาไปพักที่แรกที่บางนา เข้าเรือนจำครั้งแรกหรือขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิตคือศาลพระโขนงที่อยู่บางนา ผมถึงบอกว่าผมมีความเริ่มต้นและผูกพันด้วยความเป็นการเมืองครั้งแรกคือที่พระโขนงบางนา ฉะนั้นผมเป็นสสครั้งแรกก็ต้องเป็นสสที่พระโขนงบางนานั่นคือเป็นที่ไปที่มา ผมคิดว่าสัญญาณที่เขาแพ้ไม่แพ้เนี่ยดูที่สัญญาณการเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของสังคม
เขาไม่ได้ดูที่คะแนนคณิตศาสตร์การเมือง
ไม่ต้องดูครับ การเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมวัฒนธรรมของสังคมที่เปลี่ยนไปแล้วเราเคยอินกับอะไรเราไม่อินเนี่ยนั่นคือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะฮะ นั่นยากกว่าการสร้างคะแนนนิยมในปัจจุบันนะ คุณชนะเลือกตั้งวันนี้คุณอาจแพ้เลือกตั้งในวันหน้า มันไม่เรียกการแพ้ชนะนะ แต่การแพ้ชนะจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เอาง่ายผมมองแน่ๆอาถ้า10 ปีนะ10 ปี2สมัยการเลือกตั้งแล้วกัน8 ปีอะเราอาจจะไม่เห็นลุงๆแล้วแน่ๆนะครับเพราะว่าเขาก็แพ้ไปด้วยภัยของ ธรรมชาติที่ไม่สามารถชนะได้อันนี้แน่ๆเราเห็นแน่นอน2เราจะไม่เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้มแข็งพอที่จะมาทำหน้าที่แทนพวกเขาเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วเพราะเวลานี้พวกเขาหาตัวแทนที่จะเป็นที่ ยอมรับของพวกเขาเป็นเอกภาพแบบเดิมไม่มีแล้ว นะครับเขาเองไม่มีตัวเล่นแล้ว ขณะเดียวกันฝ่ายเราเองกลับมีตัวเล่นหน้าใหม่พร้อมที่จะเปิดเป็นดาวดวงเด่นเป็นตัวแทนวันนี้ไม่มีพิธาพรุ่งนี้ก็พร้อมจะมีพริษพร้อมจะมีรังสิมันต์โรมพร้อมจะมีอีกหลายๆคนขึ้นมา ถ้าเราสร้างพิธาได้ภายในไม่กี่ปีนี้โดยก่อนหน้านี้เราไม่เคยว่าพิธาจะมาถึงจุดนี้ได้แต่วันนี้พิธามาถึงจุดนี้ได้เราก็สร้างคนอื่นได้เหมือนกันเราจะเห็นแน่นอนว่าความคิดของการเมืองไทยนั้นจะเติบโตโดยเด็กคนรุ่นใหม่ที่จะมีสิทธิการเลือกตั้งที่จะเพิ่มขึ้นและคนรุ่นเก่าก็จะล้มหายตายจากไปตามวิวัฒนกรรมของมนุษย์3คือสังคมไทยได้เรียนรู้แล้วว่าการเลือกตั้งนี้ มีความสำคัญมากกับพวกเขาจะเห็นจากการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นประวัติศาสตร์ที่คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะมาก เราจะเห็นคนติดตามข่าวสารการเมืองเยอะมากโดยเฉพาะเด็กมัธยมเด็กประถมบางคนดูประชุมสภานะครับอีก8 ปีไม่ใช่เขาจะลดลงแต่เขาจะเพิ่มขึ้นเขาจะสนใจการเมืองมากขึ้นแล้วเขาจะไม่ได้ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่มันจะเป็นเรื่องของเด็ก ด้วยจะมีคนรุ่นใหม่ๆเด็กเล็กๆสนใจการเมืองมากขึ้นฉะนั้นคุณไม่สามารถต้านทานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ต้องขอขอบคุณพวกเขา หมายถึงฝ่ายจารีตนิยมและนิยมทั้งหลายที่เป็นผู้ผมใช้คำว่าอำนาจนิยมแล้วกันนะครับเพราะบางทีจารีตนิยมในทางการเมืองเองก็ไม่ได้สิ่งเลวร้ายนะครับอนุรักษ์นิยมไม่ได้สิ่งเลวร้ายนะครับหลายประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วทุกวันนี้ก็มีทั้งอนุรักษ์นิยมและฝ่ายลิเบอรัลนะครับฝ่ายอำนาจนิยมที่ส่วนใหญ่อยู่ในอนุรักษ์นิยมนี้ เขาทำให้เกิดพรรคก้าวไกลนะ ต้องขอขอบคุณเขาฉะนั้นเช่นเดียวกันเขาก็ทำให้เกิดคนรุ่นใหม่ที่มาสนใจการเมืองแล้วไม่เห็นด้วยกับพวกเขานะเขาใช้ต้นทุนที่มีเกือบทั้งหมดของเขาเทหมดหน้าตักแต่เขาไม่เสียไม่ได้เขาเสียไปโดยที่ต้นทุนของเขานั้นคือความที่เขาไม่สามารถสร้างใหม่ได้ นั่นคือความเชื่อมั่นและความศรัทธา เขาไม่สามารถสร้างใหม่ได้ ปีนี้เขาต้องเสียอะไรอีกบ้างผมไม่รู้นะแต่ที่ผ่านมานั้นเขาเทหมดหน้าตักไปเกือบหมดแล้วอีก8 ปีเขาเหลืออะไรผมไม่รู้ อาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ในวันนั้น